สวัสดีครับชาวราศีธนู ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนู สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวธนูลัคนาธนูในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนมิถุนายน สองพันหกสิบห้า นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของ horasat ไทยกับการโคจรของดวงดาว และการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการย้ายดวงดาวกันก่อนที่มีผลต่อชาวธนูแล้วก็ลัคนาธนูนะครับ โดยจะมีดาวทั้งหมดสามดวงก็คือดาวศุกร์ดาวอังคารแล้วก็ดาวพุธมีการโคจรยกย้ายราศีโดยจะมีดาวอังคารและดาวพุธเนี่ยโคจรเดินหน้าอย่างรวดเร็วคือการเสิร์ชนะครับในทาง horasat ไทย อิทธิพลของแผนผังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ อิทธิพลของชาวราศีธนูลัคนาธนูมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้ มีดาวประจำตัวของคุณนะครับ คือดาวพฤหัสบดีเลขห้าได้โคจรอยู่ที่ราศีมีนเป็นภพเรือนพันธุพันธุแปลว่าความมั่นคงแปลว่าหลักทรัพย์แปลว่าความ มีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีนะครับ ในเรื่องของหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ตัวคุณเองนั้นสามารถที่จะมีแนวโน้มนะครับกับในเรื่องของความสำเร็จมากขึ้น มีในเรื่องของการติดต่อการสื่อสารกับญาติพี่น้องมากขึ้น วงศาคณาญาติมากขึ้น มีในเรื่องของความสำเร็จนะครับ มีในเรื่องของการได้หลักทรัพย์ก้อนโต บางคนอาจจะมีโอกาสได้เงินนะครับ ก้อนโตอย่างที่บอกไปอาจจะเป็นเงินที่คุณได้มาจากในเรื่องของการกู้สินทรัพย์ธนาคารสินเชื่อต่างๆอะไรเงี้ยครับ เพื่อที่ตัวคุณเองอาจจะมาซื้อบ้านซื้อรถนะครับ หรือซื้อที่ดินคอนโดอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าดาวประจำตัวนั้นโคจรเข้าสู่เรือนหลักทรัพย์และเป็นตำแหน่งคำว่าเกษตรบดีด้วย แปลว่าคุณจะเกิดความเข้มแข็งได้ สามารถสร้างหลักปักฐานได้ มันเป็นปีทองของชาวราศีธนูแล้วก็ลัคนาธนูเลยนะครับ ที่คุณสามารถจะก่อร่างสร้างตัว สามารถที่จะมีความมั่นคงเป็นปึกแผ่นได้ ใครนะครับ ถึงในโอกาสที่ดีแล้วคุณจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับแต่ต้องค่อยเป็นค่อยไปสักนิดหนึ่ง เพราะว่าอิทธิพลของดาวประจำตัวนั้นได้เกณฑ์กับดาวเสาร์ด้วยนะครับ มันก็จะเป็นอะไรที่ต้องใช้เวลากับการคิดการตัดสินใจการก่อร่างสร้างตัวการทำทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยการเก็บเล็กเก็บน้อยไปเรื่อยๆ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในบ้านในสิ่งที่ดีนะครับ ในปลายทางเนาะ ก็น่าจะอยู่ในช่วงเรนจ์ประมาณเดือน เดือนนี้ด้วยแล้วก็ปีหน้าปีนี้ด้วยนะครับ ภายในปีนี้แหละคุณจะมีความสำเร็จเพราะดาวพฤหัสบดีอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ในเรือนพันธุเนี่ยก็จะได้ความสำเร็จตรงนั้นดีมากๆเลยนะครับ ใครที่บอกว่าทำไมมันยังไม่มีโอกทำไมยังไม่มีหนทางยังไม่มีโอกาสยังไม่มีอะไรเลย อันนี้คือคุณต้องไปแสวงหาด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้สิ่งต่างๆเหล่านั้น หรือต้องใช้ความอดทนความขยัน แล้วคุณจะประสบความสำเร็จดีกว่านี้นะครับ แล้วก็สามารถมีลาภมีผลที่ดีด้วย เพราะช่วงนี้นะครับ มีดาว ที่มาสัมพันธ์นะครับ ที่ทำให้ตัวคุณนั้นมีเสน่ห์เมตตา มีดาวพฤหัสบดีกับดาวอังคารเนี่ยกลุ่มกันเป็นคู่สมพลละเลิก ฟังดีๆนะครับ สมพลละเลิก ไม่ใช่สมพงษ์ สมพลลอลิง แปลว่ากำลังดวงดาวเนี่ยนะครับ เขาได้ตำแหน่งที่ดี ทำให้ตัวคุณเนี่ยประสบความสำเร็จที่ดีได้ แล้วก็มีความมั่นคงได้ มีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยผลักดันคอยสนับสนุนให้กับตัวคุณ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่ตัวคุณเองจะได้เริ่มอะไรใหม่ๆ ละทิ้งสิ่งเก่าและเริ่มสิ่งใหม่ซะนะครับ ชาวธนูแล้วคุณจะประสบความสำเร็จมากขึ้น อะไรที่มันยืดเยื้อเรื้อรังมานานเนี่ย พยายามบริหารจัดการ แล้วแก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างไปตามสิ่งที่คุณนั้นวางเป้าหมายเอาไว้ แล้วคุณจะไปสู่เป้าหมายอนาคตที่ชัดเจนและดีขึ้นนะครับ อิทธิพลของดาวอังคารเนี่ยมาจากภพเรือนปุตตะด้วยนะครับ ปุตตะแปลว่าสิ่งใหม่ๆ อย่างที่บอกว่าจะมีโอกาสได้บ้านได้รถได้คอนโดที่ดินใหม่ แบบนั้นเป็นต้น หรือเริ่มอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งนะครับนะ เพราะว่าดาวอังคารนั้นโคจรอยู่ในช่วงประมาณ สิบหกถึงยี่สิบหก มิถุนายนจะอยู่ที่ราศีมีนตรงนี้นะครับ อยู่ในเดือนพันธุนี่แหละ ก็จะทำให้ตัวคุณสามารถมีการทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีขึ้น บางคนอาจจะไม่ได้มีการซื้อบ้านซื้อรถ แต่เป็นการรีโนเวทบ้านนะครับ ทำให้บ้านสวยงามบ้านใหม่ก็ได้แบบนั้นเป็นต้นนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของอ่าการเงินกันบ้างสำหรับชาวธนูเนาะ ชาวธนูลัคนาธนูมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้ มีดาว การเงินคือดาวเสาร์เลขเจ็ดทับอยู่เป็นเกษตรบดี ดาวการเงินเนี่ยทับเป็นเกษตรบดีแปลว่าคุณจะสามารถเก็บเงินได้ดีมากเลยนะครับ มีการเก็บเงินได้มั่นคงมั่งคั่งได้มากขึ้น มีการเก็บเงินค่อนข้างแบบจริงจังอะ่ะ เพราะดาวเสาร์นำหน้าลัคเนี่ยแปลว่าอยู่ในเรือนการเงินเนี่ยมักจะเก็บเงินได้เยอะนะ แต่ก็จะรู้สึกมีความเครียด มีความกดดันนิดนึง โดยเฉพาะในช่วงประมาณวันที่ สิบหกถึงยี่สิบหก มิถุนายนจะค่อนข้างเครียด ซีเรียส กับในเรื่องของการเก็บเงินเก็บทอง รู้สึกมันทุกข์ใจนิดนึง เพราะเราอาจจะมีเป้าหมายใหญ่ที่เราอยากจะไปให้ถึง เช่นจะซื้อบ้านซื้อรถซื้อคอนโดใช่ไหมครับ มันเป็นสิ่งใหญ่ๆทั้งนั้นเลยที่เราอยากจะได้ แล้วมันก็ต้องเก็บเงินถูกไหม ดาวเสาร์คือดาวแห่งการเก็บนะ หรือเป็นดาวแห่งการที่อาจจะต้องเอ่อมีภาระที่ต้องใช้จ่ายนะครับ มีหนี้มีสินเข้ามาได้ด้วย อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึง แต่หนี้สินในที่เนี้ยมันเกิดความมั่นคงได้ มันก็ไม่เป็นไรเนาะ มันก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องสร้างเนื้อสร้างตัว ก็จะมีโอกาสของการประสบความสำเร็จได้ดี และสามารถเก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำมากขึ้น และการเงินก็ค่อนข้างดีขึ้นนะครับอาจจะอึดอัดใจนิดนึง พอหลังจากวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน การเงินอาจจะค่อยฟื้นกลับมาโอเคมากขึ้น แล้วก็ดีมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของอ่าภาวะสิ่งต่างๆต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะดูในลักษณะของการเงินอีกสักนิดหนึ่ง คือลาภผลรายได้ของคุณเนี่ยช่วงแรกเนี่ยนะครับ คุณอาจจะต้องระมัดระวังนะครับกับการใช้เงินใช้จ่ายสักนิดหนึ่ง แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วมันก็ยังถนัดมืออยู่กับการใช้เงินเนาะ แล้วก็อาจจะต้องแบบอย่าเพิ่งซีเรียสเกินไปกับการเก็บเงินเนาะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบจนเกินไป ถึงแม้เป้าหมายเราจะใหญ่ แต่เราก็ต้องพยายามทำ money management การทำ money management จะช่วยให้ตัวคุณน่ะนะครับ เอ่อ เข้าใจกับในเรื่องของการมีรายรับรายจ่ายนะ แล้วก็อาจจะแบบเหมือนเอาเงินไป เขาเรียกว่าไปกู้สินเชื่อต่างๆอะไรแบบนี้ แล้วเราก็ต้องแบบทยอยจ่ายเงินไปแบบนี้ อันนี้ก็ถือว่ามีแนวโน้มทิศทางที่ยังถือว่าโอเคดีนะครับ เพราะว่าเรายังสามารถบริหารจัดการได้ อย่าทำอะไรเกินตัวนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป การเงินของคุณยังถือว่าดีและก็มั่นคงอยู่นะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของภาวะการงานกันบ้าง อิทธิพลการงานนะครับสำหรับชาวธนูก็คือราศีกันของได้ดาวพุธเลขสี่ได้โคจรอยู่ที่ราศีพฤษภเป็นภพเรือนอริในช่วงจังหวะประมาณ สิบหก นะครับถึง ยี่สิบหก มิถุนายน ดาวการงานตกอริเนี่ยเป็นดาวพุธเนี่ยเสียน้อยนะครับ มีข้อเสียก็จริงแต่เสียน้อย แปลว่าคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยนิดนึงกับการแบกภาระบางคนอาจจะต้องไป เสียสละเพื่อองค์กรนิดนึง คำว่าเสียสละเช่นบางทีเราก็ต้องทำยอดทำเป้าให้กับบริษัทให้กับเจ้านาย หรือบางคนนะครับอาจจะต้องทำ โอ ที เพิ่มเติม แบบบางทีเราก็อยากกลับบ้านเราก็เหนื่อยแต่เราก็ต้องทำ โอ ที เพิ่มเติมหน่อยอะไรแบบนี้เนาะ มันก็จะเป็นไฟบังคับที่เราต้องทำในในช่วงนั้นอะไรแบบนี้ แต่ในช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนเนี่ยการงานของคุณเนี่ยจะเลื่อนออกมาที่ราศีเมถุน เป็นตำแหน่ง ปัตตนิเล็งกับลัคนาของคุณนะครับ และเป็นตำแหน่งเกษตรบดีด้วยทำให้ชาวธนูลัคนาธนูเนี่ยปัญหาการงานการติดขัดการมีอะไรที่มันเป็นแบบไม่โอเคอ่ะมันจะค่อยฟื้นแล้วกลับมาดีขึ้น แล้วก็สามารถที่จะมีโอกาสมีแนวโน้มของการงานนั้นมีความมั่นคงมากขึ้น มีในเรื่องของความ stable กับในเรื่องของการงานมากขึ้น ปัญหาอุปสรรคกับสิ่งต่างๆที่มันแบบแบกรับมาเนี่ยมันจะค่อยๆคลี่คลาย มันจะค่อยๆแบบเหมือนโอเคมากขึ้น โล่งมากขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถที่จะมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีเกิดขึ้น บางคนนะครับสำหรับใครที่อาจจะรู้สึกเหนื่อยหนักมานานเนี่ยนะครับ มันจะค่อยๆดีขึ้นหลังวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนเป็นต้นไป แต่คุณอาจจะต้องระมัดระวังในช่วงประมาณ สิบหกถึงยี่สิบหก กันก่อนเนาะ เพราะว่า ดาวพุธเนี่ยเดินโคจรผิดปกติโดยการเดินหน้าอย่างรวดเร็วอยู่ในเรือนอรินะมันแปลว่าคุณจะบุกบ่าฝ่าฟันเหมือนแบบจะพยายามต่อต้านทุกวิถีทางกับการที่จะเอาชนะในเรื่องการงานบางคนอาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการติดต่อการสื่อสารสิ่งต่างๆดูไม่ค่อยได้ดั่งใจเพราะเราอาจจะใช้อารมณ์กับการคิดการตัดสินใจเพราะดาวพุธเนี่ยคือดาวแห่งสติปัญญาเมื่อเดินโคจรแบบเสิร์ชเนี่ยคือการเดินหน้าอย่างรวดเร็วเนี่ยมันทำให้คุณตัดสินใจอะไรแบบพุ่งปื๊ดพุ่งปริ๊บเลยหมายถึงแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็จะไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็จะอยู่คือมันเป็นการตัดสินใจแบบเหมือนแบบเฉพาะหน้าได้แบบเร็วมากจนคนอื่นเขาตามไม่ทันแล้วเราก็รู้สึกว่าคนมาเฟลคนอื่นนะว่าคนอื่นเขาทำไม่ทันทำไมเขาทำไม่ได้ทำไมเขาทำไม่ทันส่งงานไม่ทันล่าช้าต่างๆเราก็ต้องแบบช้าไปด้วยทั้งที่ตามจริงแล้วอ่ะเขาก็อาจจะทำอยู่ในระดับเลเวลปกติแต่เรากลับมีความคิดมีแนวโน้มมีทิศทางที่แบบทำอะไรแล้วหุนหันพลันแล่นอะไรเนี่ยเกินไปเล็กน้อยนะครับประมาณนั้นเนาะเดี๋ยวดาวอังคารก็จะเลื่อนขึ้นมาที่ราศีเมษเป็นเกษตรบดีแล้วร่วมกับดาวราหูที่เป็นคู่ธาตุลมอยู่ในเรือนอารมณ์ด้วยมันก็จะทำให้เรารู้สึกร้อนอกร้อนใจรีบเร่งไปหมดทำอะไรก็จะมีปัญหามีความขัดแย้งกับคนอื่นได้อันนี้ก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปสักนิดหนึ่งนะแต่ยังดีที่มันไม่เป็นดาวคู่ศัตรูมากจนเกินไปแล้วมันค่อยๆแตกออกจากกันแล้วทำให้ทุกอย่างค่อยๆมีการบรรเทาลงได้ดีขึ้นนะครับดังนั้นชาวราศีธนูแล้วก็ลัคนาธนูก็ค่อยๆอดทนไปเดี๋ยวคุณก็จะสามารถแก้ไขจัดการได้ในช่วงหลังวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนคุณจะสามารถแบบมีการงานนะครับที่ดีขึ้นแล้วก็สามารถ control ทุกอย่างได้ประสบความสำเร็จนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวธนูกันบ้างความรักของชาวธนูนะครับก็คือราศีเมถุนครองด้วยดาวพุธเลขสี่เช่นกันดาวการงานกับดาวการเงินเนี่ยดาวการงานกับดาวความรักเนี่ยเป็นดาวดวงเดียวกันเขาเรียกว่า lucky in love แล้วก็ lucky in game ถูกไหมมันไปอยู่ในเรือนอลิในช่วงแรกแปลว่าคุณจะมีปัญหาก่อนกับความรักความสัมพันธ์ไม่ลงตัวนะในช่วงแรกเพราะดาวพุธเนี่ยนะครับเป็นดาวคู่เนี่ยตกเรือนอลิในช่วงประมาณ สิบหกถึงยี่สิบหก นะมิถุนายนแล้วดาวพุธนั้นเดินเร็วด้วยแปลว่าชาวธนูลัคนาธนูอาจจะมีประเด็นมีปัญหามีการเรียกร้องคอมมิตเมนต์เพราะอะไรดาวพุธเดินเร็วแปลว่าต้องการอะไรที่มันเกิดขึ้นอย่างว่องไวรวดเร็วอยากจะมีความมั่นคงอยากจะมีความสำเร็จเร็วๆอยากจะมีคอมมิตเมนต์อยากจะแต่งงานอยากจะมีครอบครัวอยากจะมีอะไรที่มันเป็นการก่อร่างสร้างตัวมีความคาดหวังมีความกดดันเข้ามาเพราะดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนพันธุเป็นตำแหน่งเกษตรบดีด้วยมันแปลว่าคุณน่ะ อยากจะสำเร็จ อยากจะมีครอบครัว อยากจะมีอะไรเร็วๆ มันก็เลยไปกดดันในเรื่องของคู่ครองด้วยนะครับ หรือคู่ครองอาจจะกดดันกับเราก็ได้นะครับ ต่างฝ่ายต่างกดดันระหว่างกันและกัน และอยู่ในคำว่าอลิ อลิแปลว่าปัญหาอุปสรรคเคมีนะครับ ไม่เท่าไม่เข้ากัน แล้วก็มีประเด็นมีปัญหาที่มีความขัดแย้งบ้าง แต่ดีที่ดาวมันแบบ ดาวแห่งการแบบทะเลาะกันอะมันค่อยๆเจือจางไปละ มันเลยทำให้ทุกอย่างอาจจะมีประเด็นมีปัญหาในช่วงประมาณ สิบหกถึงยี่สิบหก พอหลังจาก ยี่สิบหก ไปแล้ว ความรักความสัมพันธ์จะค่อยๆดีขึ้นนะครับ เพราะดาวคู่จะโคจรมาเป็นเกษตรเล็งลัคนาทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเกิดความมั่นคงได้ ดังนั้นช่วงแรกนะครับ บอกไว้เลย สิบหกถึงยี่สิบหก ยังไม่ควรเรียกร้องคอมมิตใดๆเด็ดขาด คุณอย่าเพิ่งใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ อย่าเพิ่งรีบ อย่าเพิ่งเร่ง ในช่วงประมาณ ยี่สิบหก มิถุนายน คุณค่อยคอมมิตเมนต์นะครับ ค่อยพูดค่อยจากันนะนะ ในช่วงประมาณ ยี่สิบหก มิถุนาให้ดาวคู่นั้นโคจรเป็นเกษตรนะครับ แล้วมาทับกับดาวอาทิตย์ เป็นดาวคู่วิชาการดาวแห่งการติดต่อการสื่อสาร อยู่ในตำแหน่งความมั่นคงของคู่แล้ว แปลว่าคุณจะได้คอมมิตเมนต์ คุณจะมีโอกาสได้แต่งงาน มีโอกาสจะได้สิ่งดีๆกับคู่ครองคนรักมากขึ้นนะครับ คิดอะไรพูดอะไร มีโอกาสที่เขาจะโน้มเอียงมาทางเรามากขึ้น ให้ความสำคัญกับคุณมากขึ้นนะ แล้วดาวศุภะก็คือดาวอาทิตย์เนี่ยร่วมกลุ่มกับดาวประจำตัวด้วย มันก็มีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดี ดังนั้นถ้าอยากได้คอมมิตเมนต์นะ ต้องรอหลังวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนเป็นต้นไป แล้วค่อยๆพูด ค่อยๆจากันนะครับ ไม่ใช่ไปรีบไปเร่งพอถึงเวลาปุ๊บรีบๆเลย แบบนั้นไม่ได้นะครับ ถึงแม้ดวงชะตาจะได้ แต่เราก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ อย่ารีบ อย่าเร่ง อย่ากดดันจนเกินไป เพราะทุกอย่างมันจะเป็นสิ่งที่ดีหรือร้ายขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณเป็นหลักด้วย ดวงดาวเป็นแค่แผนที่นะครับ นำทางให้กับตัวคุณเท่านั้นนะ ดังนั้นคือผลลัพธ์มันจะต้องอยู่กับการกระทำควบคู่กันไปกับดวงชะตา สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ